สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมอยู่กับผม ARCEOOD เองครับก็ ในคลิปนี้เนี่ยนะผมก็จะมาพูดถึงสิ่งที่เราเนี่ยนะมักจะพบเจอในอนิเมะต่างโลกนะครับผมเออนะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับผมอนิเมะต่างโลกเนี่ยก็เป็นอนิเมะที่เรียกว่าฮิตกันมากๆเลยนะเออฮิตกันมากๆในยุคนี้นะในสมัยนี้ ซึ่งพล็อตที่ มักจะพบเจอได้บ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าเกิดใหม่เป็นในนู้นเกิดใหม่เป็นในนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเออนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะได้เจอเลยเนี่ยนะในอนิเมะต่างโลกเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างก็ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมข้อแรกเลยครับผมตายแล้วเกิดใหม่นะครับผมหรือไม่ก็ถูกอัญเชิญนะก็ อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับผมนะมันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วในการที่เราจะไปต่างโลกนะครับผมอ่าอย่างตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยก็จะตายโดยการ เรียกว่าไง อ่ารถบรรทุกอ่านะโดนรถบรรทุกชนอย่างเงี้ยนะไม่รู้ว่าทำไมนะต้องเป็นรถบรรทุกเนี่ยเป็นรถอื่นบ้างไม่ได้หรือไงเงี้ยต้องเป็นรถบรรทุกตลอดเลยเออ หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คืออัญเชิญครับผมนะซึ่งการอัญเชิญเนี่ยก็อัญเชิญไปเป็นผู้กล้าอัญเชิญไปฆ่าทิ้งบ้างอะไรเงี้ยเออโอเคก็ แล้วแต่จุดประสงค์ของเรื่องนะครับผมอ่ะ ข้อต่อมาเลยนะครับผมนะดาบและเวทมนต์นะครับผม นะคือมันเป็นสิ่งที่ดูแฟนตาซีที่สุดแล้วในอนิเมะต่างโลกที่เรียกว่ามันเป็นสูตรสำเร็จนะครับผมนะเออดาบและเวทมนต์คือมัน มันเป็นสิ่งที่ดูสมดุลกันอ่ะเออคือคือไม่ว่าผมจะดูเรื่องไหนเนี่ยก็เจอแทบทุกเรื่องเลยนะครับผมนะในเมื่อเป็นดาบและเวทมนต์แล้วเนี่ยธีมของโลกนะครับผมคอนเซปต์ของโลกนั้นก็ต้องเป็นโลกยุคกลางแน่นอนครับผมยุคกลางก็จะเป็นพวกแบบขุนนางลอร์ดเขาดยุคอะไรเงี้ยนะ ปกครองที่ดินอะไรเงี้ยราชากษัตริย์อ่ามีปราสาทอะไรเงี้ยอ่าครับผมเรียกว่าเป็นเป็นสูตรสำเร็จนะครับผมเออดาบและเวทมนต์เนี่ยอืม โอเคครับผมต่อมาเลยนะพระเอกเนี่ยจะได้รับอะไรบางอย่างนะครับผมก็คือพระเอกจะได้รับพลังอะไรบางอย่างนั่นเองครับผม อย่างเช่นตอนตายแล้วอัญเชิญมาเนี่ยนะก็เจอกับพระเจ้าบ้างพระเจ้าได้มอบพลังให้บ้าง เออแล้วก็ เกิดใหม่ใช่ไหมไปอยู่ต่างโลกปุ๊บอ่ะ แล้วบังเอิญว่าไปเจอสิ่งของบางอย่างที่ทำให้ตัวเองเนี่ยอัพพลังขึ้นมาจนเก่งกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยเออเรียกว่าเก่งแบบเก่งเว่อร์เก่งจนคนในโลกนั้นเนี่ยไม่อาจทัดเทียมได้นะทั้งทั้งที่บางทีคนในโลกนั้นเนี่ยเรียกว่า ฝึกฝนกันแทบตายก็ยังไม่ได้ครึ่งของมันเลยอะไรเงี้ย เออไอพวกนี้ไปถึงปุ๊บ ได้ของโกงสุดโกงปุ๊บโอ้โหเก่งเลยโกงเลยนะ อย่างรวมถึงบางทีก็อาจจะได้พวกเวทโบราณอะไรเงี้ยเออเวทโบราณอ่านั่นแหละ โอเคครับผม ต่อมาเลยนะข้อนี้คือเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เรียกว่าดาดาบพื้นพื้นก็เรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จเหมือนกันนะพอๆกับดาบแล้วก็เวทมนต์เลยแล้วก็ นะ ก็คือ พระเอกเนี่ยโชว์เทพครับผมอ่าพระเอกโชว์เทพก็คือหลังจากที่ได้รับพลังมาแล้วใช่ไหมพระเอกก็จะไปโชว์เทพตบคนนู้นตบคนนี้เกลียนคนนั้นนะครับผมอ่า ไปช่วยคนนู้นและเมื่อช่วยปุ๊บอ่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็จะมีสองอย่างครับผมอย่างแรกก็คือ ได้พวกพ้องเพิ่มขึ้นมาครับผมอ่าอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับผมแต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์จริงๆเลยคือการได้ฮาเร็มครับผมอ่าก็คือโชว์เทพไปช่วยสาวแล้วตบสาวได้อย่างเงี้ยเออแล้วเข้าฮาเร็มอย่างเงี้ยแบบนะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ปกติแบบมากๆนะครับผมนะคือพบจนเอือนแบบอีแบบไม่อยากจะแบบ คือถ้าเจอเรื่องแบบนี้ไม่อยากที่จะดูต่อแล้วอะคือเพราะเพราะว่าเรื่องมันก็แนวเดิมๆเหมือนใช่ไหมเออ เข้าไปโชว์เทพในต่างโลกตบสาวสร้างฮาเร็มแล้วก็เวียนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็แบบ นะรู้สึกเหนื่อยเนื้อคือ รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันมันดูแบบมันดูไม่มีแก่นสารไปหน่อยอ่ะเออนะ คือแบบ คือต่างโลกที่ผมชอบอ่ะมันจะเป็นต่างโลกประมาณว่าอ่าแบบเรียวๆหน่อยอ่ะดูสมจริงหน่อยอย่างเช่นแบบเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพอย่างเงี้ยเออนะ ถึงแม้พระเอกมันจะเก่งแต่มันก็ไม่ได้เก่งสุดในโลกนะมันก็ต้องใช้ความพยายามในการฝึกฝนค้นคว้าสิ่งต่างๆนะครับผมเออหรือว่า จะเป็นรีซีโร่อย่างเงี้ยก็โอเคดีครับผม เรื่องนี้ก็ถือว่าดีนะพระเอกคือมัน เรียกว่ามันไม่ได้เก่งเวอร์ตั้งแต่เกิดอ่ะเออมันไม่ได้เก่งเวอร์ตั้งแต่มันไปต่างโลกอ่ะเข้าใจปะ อืมนะคือเรื่องแนวๆนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบมากนะแต่ถ้าคุณจะชอบเรื่องแนวฮาเร็มแบบนี้ก็ผมก็ไม่ว่ากันครับผมนะเป็นความชอบส่วนบุคคล โอเคครับผมและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับผมนะคุณผู้ชมคิดเห็นหรือคิดต่างยังไงก็ลองคอมเมนต์มาเลยครับผมนะถ้าชอบก็ฝาก subscribe ไลค์แชร์ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปอย่างผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม